สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official เขาหุ้มอะไรกันน่ะ ไปดูสิ อะไรอ่ะเขาหุ้มอะไรกันน่ะ
บอซ้อมเพลงเพลงใหม่
เพลงใหม่ใคร
เพลงใหม่บอส ก็ลองสิล่ะ ไปกินปน กินก็กินปนบู ใส่ไปไต้หนู หนูกะหนูทองขาว
มามา
อืม
มามาของเขา ขอใส่
ฮะ ลิขสิทธิ์
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเงียบๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวอัดเสียงขออนุญาตเงียบๆนิดนึง
ลิข มีลิขสิทธิ์พะนะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ขออนุญาตเงียบนะครับ
ลิขสิทธิ์เอา
ลิขสิทธิ์ถอยกัน <laughs> ลิขสิทธิ์พะนะเพลงนี้
ฟังไม่ผิดกระไรบุลิขสิทธิ์ ใส่ไปกินปน กินก็กินปนบูด ใส่ไปไต้หนู หนูกะหนูทองขาว
เป็นซ้อมเพลงใหม่ค่ะพี่น้อง
บอกว่าบ่ค่อยสบาย แม่ใส่พอใส่พอใส่ไปนะ
ลิขสิทธิ์อีหลีบ่อายบ่อายปานนั้นบ่พอ เพลงอัน อันตรายเลยนะเนี่ยลิขสิทธิ์ เราต้องดูนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ
บอกว่า
ลูกสาวนางให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ
ใส่ไปหุงข้าว หุงปลาบอกว่าเดียวพอได้สาดกับพอนอนไกวห้าง
อืม
เร็วปานมัน
คือยังร้องเพลงใส่ลูกสาวนี่เนาะ <laughs> โอ้พี่อุ้มอิ่มมา ร้องเพลงใส่ลูกสาวพี่น้องค่ะ
ติดตามเราทาง YouTube ทางเพจทาง TikTok ทุกแพลตฟอร์มเลยครับมีข่าวกระแสนะพี่น้องครับ
นอนนึกว่าเอา
คนละมาหากินตลอดมาหา
พอร้องเพลงใส่หลาบอกพอนะ
กินแล้วฟันขาวขึ้นเยอะเลย ดูด้วยยิ้มในกล้องด้วย
บรรยากาศค่ะพี่น้อง
ฟันขาวขึ้นเยอะเลยนะกินแล้วนะ
ลิขสิทธิ์มันลิขสิทธิ์พี่น้องฟังพากย์เอาเด้อค่ะ พ่อโจร้องเพลงใส่ลูกสาวหยอกกันกับลูกสาวเพิ่น เล่นกันพี่น้องคะหยอกกัน พ่อลูก ป๊าด อีพ่อเอกกินข้าวไปค่ะ
กินแล้วอ่ะ กินแล้ว
ได้หยังอีพ่ออย่าว่า
อันนั้นแล้ว
โอ้น้ำหมู่
แกงหน่อไม้แกงหยัง
แกงหวายบ่แกงหน่อไม้แกงหวาย พ่อเราพี่น้องค่ะ พ่อกานต์ชัยบ่อยู่บ่มีหม้องกบดานเลย
อยู่เดี๋ยวนี้แหละ
อยู่แถวนี้ล่ะ คันพ่อกานต์ชัยมาพอได้ไปลี้กบดานอยู่นำมันฮาเร็มเลาอยู่เดะ นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศ สวัสดีครับ
วันที่สามสิบเป็นผู้บ่าวคนแรกพี่น้องครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ วันที่แปดเมษายนเป็น
พี่อุ้มอิ่ม ข่าวกระแส
บอสโจยมนิล สามงานหลักๆที่ฝากที่ฝากน้องนะครับ
เนี่ยอยู่คนเดียวอยู่ตอนนี้มันมาแล้วเมื่อกี้เนาะ
ใกล้ที่ถึงนี้
ผู้ใดเนาะ
ครับสาวน้อยลำเพลินที่
เนี่ย
อ้วน
เหมือนเดิมนั่นแหละ
ตอนแรกที่เห็นอยู่โคราชอะไม่ใช่อย่างนี้เลย ออกงานทุกวัน
เราจาก
มันบ่สบายดูมันก็เลยลง
ใช่ครับตอนแรกจะไปบุกบ้านเพิ่งมาถึงเพิ่งมาจากกรุงเทพเลย ห้าชั่วโมง
ของผู้ใดเนาะ
เติมไฟสองรอบรถไฟฟ้า ซื้อเลยดีมาก คือตั้งแต่ขับรถไฟฟ้าแบบ ไม่อยากได้รถน้ำมัน
แบ่งห้าร้อยแบ่งพันเลยอยู่
แบงค์ร้อยเหรอ
พี่อุ้มอิ่มพี่น้องคะบ้านพี่อุ้มอิ่ม
บุญยฤทธิ์ บุญยฤทธิ์นะครับ
พ่อลูกเป็นหยอกกันอยู่ค่ะพี่น้องเอาไปบอกน้ำแม่บีดีกว่า
เก้ายี่ห้า
แม่บีเนี่ย มีอะไรมาแจกเหรอ
อะไร
อะไรของใครน่ะ
อ๋อเสื้อ อันนี้เสื้อไหวพระ อันนี้เสื้อคอนวอย
ป้าเจอไปพาทั้งหมดจักโต
คนละ คนละสองจริงไหม เออ คนละสองตัว
คนละสองตัว ศิลปินมีเจ้าคนเนาะ
สองร้อยกว่าบ่
ร่วมแดนเซอร์ร่วมหยังด้วย ประมาณสี่ร้อยกว่าตัว
อันนี้ห้าร้อย
พี่น้องคะมีของมาแจกอลังการมาก ยูนิฟอร์มของสาวน้อย เวลาบ่ายพระทุกคนต้องใส่เสื้อตัวนี้ คันบ่ใส่เจอเลย แม่นี่ย่างตรงไปนี่ แม่ที่เจอพี่เล่อยู่
ไหนยังตรงไปไหนจ๊ะ
ตรงไปนี่ไปบ้านมันสิมีบ้านหลังงามๆประมาณหนึ่งร้อยเมตร
โอ้แผนกโหลดอ่ะ
อันนี้ยังโหลดลากันย่างจนขาปั่นนะ พี่น้องคะส่วนพี่น้องจะได้เบิ่งคลิปไว้มันบ่ใช่ปกติ มันบ่ใช่ธรรมดา ขาปั่นเบิดค่ะพวกหนู
ย่างผ่านแล้วต้องย่างหาคลื่นย่างหา Wi-Fi อีก
แม่น ค่ะ คลิปได้ฮอดหมื่นก็ดีใจ
ดี
วิว โอ้ วิวฮอดหมื่นก็ดีใจแล้วค่ะ
ดีว่า มันมี Wi-Fi ให้เนาะ มื้อใดที่บ่มีเน็ต อิหยัง
มาแล้วค่ะพี่น้อง
พ่อโจอิงเถียงกันเรื่องอะไร
อันนี้เด้
แสดงว่าเน็ตเพิ่นไว
เน็ตมันสวิง แต่มันก็พอได้อยู่บ่ต้องได้หยัง เพราะว่ามันต้อง
เซียน
ศิลปินเด็กเด็กเฮ้ยศิลปินเฮ้ยนักร้องมาสมัครใหม่พ่อโจอิงว่าไง
ป๊าด นี่แหละพี่น้อง ออกดูค่ะ ออกดูค่ะ คลิป โอ๊ย จนเขาเจ้ากินเบิดจนสิขี้ออกแล้วแหม จั่งใดเนาะตอบ
บ่เพิ่นขนมาให้อยู่เต็นท์น่ะ
ตอบรับจั่งใดบ่ตื่น
ตอบแล้วเราก็นอนต่อขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์บ่ทันค่ำตัวนี้นอนต่อ
โอ๊ย
แจ๋ว
แก้วให้ค่ะพี่น้อง เขาเอาซี้นวัวมาส่งจั่งใดบ่ตื่นมากิน
ฮะ
พี่ฮอดดี้แหม
เป็นหยัง
หนูเอิ้นจนว่าบ่มีการลุกการยอหยังเกิดขึ้น จนเขาเจ้ากินเบิดเหลือแต่ลายถ้วยค่อยมาถามหา ตาหน่าย ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง อ้าวพี่น้ำโค้กน้องหมดแล้วเหรอ ตัวแล้วจ้า
คือดีแท้